ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นขั้นตอนการดัดแก้ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อกำจัดค่าความผิดพลาดเชิงเรขาคณิตค่ะ ใช้คำสั่ง Ortho Resampling นะคะ ที่แถบ General ในช่อง Output Cell Size เอ็กซ์ วาย ตั้งค่าเท่ากับ สี่ ค่ะ หน่วยเป็นเมตร หรือเมตรค่ะ ในช่องของ ดี ที เอ็ม Source เลือกเป็น ดี อี เอ็ม ค่ะ ในช่องของ ดี อี เอ็ม File Name drop down ลงมาค่ะ จากนั้นเลือกไฟล์ DEM จากนั้นเลือกไฟล์ DEM เข้ามาค่ะ จากนั้นกดโอเค หลังจากนั้นเลือกเป็น Add Multiple ค่ะ ในช่อง Output File เลือกภาพทั้งสามภาพเข้ามาค่ะ ภาพจะเรียงตั้งแต่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ให้ค่ะ ในช่องของ Advanced ในช่องของ Resampling Method เลือกเป็น Nearest Neighbor ค่ะ จากนั้นกดติ๊กที่ Output ค่ะ จากนั้นกดโอเคและรอการประมวลผลค่ะ จะเห็นได้ว่า Ortho จะกลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แต่ ดี ที เอ็ม ยังเป็นสีแดงอยู่ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้ว จะได้ภาพ Ortho ทั้งสามภาพที่เราทำการดัดแก้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะได้ครบทั้งสามภาพนะคะ ตั้งแต่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตรวจสอบภาพ Ortho นะคะ ให้คลิกขวาที่ภาพ Ortho นะคะ แล้วคลิกที่ View ค่ะ เพื่อแสดงผลภาพค่ะ จัดเรียงภาพให้อยู่ในชั้นข้อมูลเดียวกันค่ะ ทำการเรียงภาพเริ่มจาก เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบค่ะ เมื่อซูมดูในบริเวณที่ซ้อนทับกัน จะพบว่าภาพทั้งสามภาพจะต่อกันนะคะ หรือมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยค่ะ แต่โดยรวมภาพทั้งสามภาพต่อกันโดยสนิทค่ะ เราสามารถลองใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าสวิตช์ลองเลื่อนดูได้ค่ะ โดยติ๊กที่แต่ละภาพนะคะ แล้วลองเลื่อน จากนั้นนะคะเราจะทำการสร้าง DEM ค่ะ คลิกที่ Process จะคลิกที่ ดี ที เอ็ม Extension ค่ะ เลือก Output Type เท่ากับ DEM ค่ะ และตั้งชื่อไฟล์ที่แท็บ Output File นะคะ File Type เท่ากับ Tip DEM ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่าความถูกต้องของ DEM หรือหรือ DEM Accuracy นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ เมตรค่ะ จากนั้นกด Run ค่ะ ภาพของ DEM ที่เราได้ตั้งชื่อไว้นะคะ จะปรากฏภาพที่ ดี ที เอ็ม drop down ลงมาจะเจอกับภาพ DEM ที่เราได้ตั้งชื่อไว้นะคะ จากนั้นคลิกที่ Process และเลือกที่ Mosaic ค่ะ ทำการเลือกไฟล์ ดี ที เอ็ม ค่ะ จากนั้นทำการเลือกไฟล์ ดี ที เอ็ม ที่เราทำไว้แล้วนะคะ ที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อครู่นี้ จากนั้นกดโอเคค่ะ และกดโอเคค่ะ ในช่องของ Image Area Option นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จะปรากฏรอยต่อของภาพทั้งสามภาพนะคะ คลิกที่ Process และ Run Mosaic ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นกดโอเคและรอการประมวลผลค่ะ จะปรากฏ Run ทั้งสามช่องนะคะ จากนั้นกดปิดไปได้เลยค่ะ และเปิด ERDAS ขึ้นมาค่ะ และนำเข้าภาพที่เราได้ทำการโมเสกเมื่อครู่ค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพจะกลายเป็นแผ่นเดียวค่ะ และนำภาพโมเสกที่ได้นะคะ มาเปิดใน ArcScene เพื่อดูมุมมองแบบสามมิติค่ะ จากนั้นเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ และคลิกขวาในส่วนที่ว่าง เพื่อเอาเครื่องมือของ ArcScene ขึ้นมาค่ะ คลิกที่ สาม ดี Analyst หรือ ทรี ดี Analyst เป็นเครื่องมือที่ใช้ดูภาพสามมิตินะคะ และคลิกที่รูปโลกนะคะ หรือ ArcScene ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างของ ArcScene ขึ้นมานะคะ จากนั้นกด Add Data ค่ะ จากนั้นนำเข้าภาพโมเสกและกด Add ค่ะ ก็จะได้ภาพขึ้นมานะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีและกำหนดความสูง ให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลโมเสกค่ะ และ Property ค่ะ และเลือกที่ Symbology ค่ะ จากนั้นเลือกสีตามต้องการค่ะ และกดโอเคค่ะ จากนั้นกด Apply ค่ะ ก็จะได้สีขึ้นมานะคะ จากนั้นแล้วก็ต่อไปเราจะตั้งค่าความสูงนะคะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลโมเสกเหมือนเดิมค่ะ และกด Property ให้คลิกที่ Base Height ค่ะ จากนั้นเลือกเป็น Floating on a Custom Surface นะคะ ในช่องของ Factor Convert Layer นะคะกำหนดชั้นข้อมูลเท่ากับ สอง ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนความสูงได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ จะเห็นความสูงของภูมิประเทศขึ้นมาค่ะ และลองปรับมุมมองของภาพนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นกระบวนการโฟโตแกรมเมตรีเชิงเลขจากข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศ หรือ Frame Camera โดยใช้โปรแกรม ERDAS IMAGINE สองพันสิบสี่ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ